สวัสดีค่ะ Dog Wonderland ที วี ในวันนี้ขอนำเสนอสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน สุนัขไทยหลังอานหรือไทยริชแบ็ก จัดเป็นสุนัขประจำชาติไทยที่เก่าแก่ อีกทั้งยังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศด้วยการคว้ารางวัลการประกวดสุนัขระดับโลกมาแล้วนับไม่ถ้วน ลักษณะเด่นของสุนัขไทยหลังอาน คือแนวขนที่ย้อนขึ้นจากท้ายทอดไปตามแนวหลัง หรือที่เรียกว่ามีอานนั่นเอง มีท่าทางว่องไว กระฉับกระเฉง ดูร่าเริง ฉลาด ซื่อสัตย์ จงรักภักดีต่อเจ้าของ และยังมีสัญชาตญาณในการล่าสัตว์ มีความดุร้ายพอสมควร ระมัดระวังคนแปลกหน้าหรือตื่นตระหนกเมื่อได้ยินเสียงต่างๆ ชาวบ้านจึงนิยมเลี้ยงสุนัขไทยหลังอานไว้เฝ้าบ้าน อย่างไรก็ตาม สุนัขไทยหลังอานมักดุร้ายต่อเมื่ออยู่ในบ้านเท่านั้น หากออกนอกบ้านก็จะไม่ทำอันตรายใครทั้งสิ้น เว้นเสียแต่เมื่อมันหรือนายของมันถูกทำร้าย สมัยก่อนชาวบ้านนิยมออกหาอาหารโดยการเข้าป่าล่าสัตว์ ก็จะมีสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานติดตามไปช่วยล่าสัตว์ด้วย เพราะสามารถวิ่งได้เร็ว เนื่องมาจากมีช่วงลำตัวยาว อกลึก และเอวคอด ในบางครั้งอาจได้ยินคนเรียกสุนัขพันธุ์นี้ว่าหมาตามเกวียน ตามลักษณะที่มันวิ่งตามเกวียนไปกับผู้เลี้ยงขณะเดินทาง ปัจจุบันสุนัขไทยหลังอานได้รับความนิยมทั้งในและต่างประเทศมากขึ้น เริ่มมีความสนใจที่จะจัดประกวดสุนัขไทยหลังอานในต่างประเทศ เสน่ห์ของสุนัขไทยหลังอานที่คนต่างชาติชอบ คือความเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ต้องแต่งเติม ต่างจากสุนัขสายพันธุ์ต่างประเทศบางสายพันธุ์ ที่จะต้องมีการตัดหางหรือตัดแต่งหูเหล่านี้เป็นต้น
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ บรีดเดอร์ช้อยส์ พลัส อาหารเสริมสำหรับสุนัข และสุนัขประกวด ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ Dog Wonderland Channel